สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูตาลค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์ หน่วยการเรียนรู้เรื่องรักเมืองไทย วันนี้นะคะครูตาลจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ปฏิบัตินั้น เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะคะครูตาลมีปริศนาคำทายมาถามเด็กๆด้วยค่ะ ใครตอบได้ตอบเลยนะคะ ปริศนาคำทายอะไรเอ่ย ตัวกลมสี่ขา จมูกยาวเป็นวา ส่ายหัวไปมา ชอบกินกล้วยอ้อย เฉลย ช้างค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ช้างเป็นสัญลักษณ์ประจำประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาประดิษฐ์เจ้าช้างน้อยชูงวงกันค่ะ มีใครอยากทำไปพร้อมๆกับครูตาลบ้างไหมคะ ถ้าใครอยากทำไปเตรียมอุปกรณ์ดังนี้เลยค่ะ อุปกรณ์เด็กๆและผู้ปกครองช่วยกันเตรียมดังนี้นะคะ กระดาษสี สีอะไรก็ได้ค่ะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ต่อมานะคะ กระดาษสีวงกลมสำหรับทำลูกตา มีขนาดใหญ่ ขนาดเล็กนะคะ ทั้งสีขาวและสีดำ และที่สำคัญอย่าลืมตัดกระดาษสีขาวรูปสามเหลี่ยมสำหรับทำงาช้างค่ะ ต่อไปนะคะ หลอดดูดน้ำแบบไหนก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ กาวค่ะ จะเป็นกาวแท่งหรือกาวน้ำก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ไม้บรรทัดและคัตเตอร์นะคะ เด็กๆจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังควรมีคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ดูแลนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ของเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำเจ้าช้างน้อยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำคัตเตอร์และไม้บรรทัดนะคะ มาตัดกระดาษที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม2แผ่นค่ะ ตามรูปเลยนะคะ จากนั้นนำกระดาษทั้งสองแผ่นนะคะ มาวางซ้อนกันค่ะ แล้วพับมุมด้านล่างนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำกระดาษแยกออกค่ะ และใช้กาวนะคะ ทาลงไปบนกระดาษให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆต้องทาให้ทั่วนะคะ เพราะเวลาที่เราติดกระดาษแผ่นอื่นๆลงไปนะคะ จะได้ติดแนบสนิทค่ะ จากนั้นพับมุมด้านล่างติดขึ้นมานะคะ และทากาวทับอีกครั้งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะนำกระดาษรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มาติดเป็นงวงค่ะ เด็กๆทากาวให้พอประมาณนะคะ อย่าให้แห้งและเปียกจนเกินไปค่ะ จากนั้นนำหลอดนะคะ มาวางทับตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะนำกระดาษอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ที่วางเอาไว้มาวางทับ ติดกาวลงไปแบบนี้เลยค่ะ ติดให้สนิทนะคะ ดูมุมด้านข้างนะคะ ว่าแนบสนิทกันหรือยัง ช้างน้อยของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็พลิกกระดาษขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาพับหูช้างค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆพับหูช้างทั้งสองข้างนะคะ ให้เท่ากันค่ะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ จากนั้นเราจะไปเตรียมทำลูกตาของช้างค่ะ โดยใช้กาวนะคะ ทาลงบนกระดาษสีดำและนำกระดาษสีดำนะคะ ติดลงไปบนกระดาษวงกลมสีขาวที่มีขนาดใหญ่ค่ะ จากนั้นนะคะนำกระดาษวงกลมสีขาวนะคะ รูปเล็กๆนะคะ ทากาวและติดทับลงไปบนสีดำค่ะ เด็กๆทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาติดลูกตาให้กับช้างน้อยของเราค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆดูคอยสังเกตนะคะ ว่าลูกตาทั้งสองข้างนั้นอยู่ในระดับเดียวกันหรือเปล่า และลำดับต่อไปนะคะ เรานำกระดาษรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ มาทากาวและติดลงไปเปรียบเสมือนงาช้างนั่นเองค่ะ ในบางขั้นตอนเด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยทำได้นะคะ จากนั้นนะคะเราใช้สีนะคะหรือดินสอนะคะ วาดเป็นลายงวงช้างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆพลิกกระดาษขึ้นมานะคะ แล้วทำการ ม้วน งวงช้างค่ะ ม้วนแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชาดา ครูตาลได้เจ้าช้างน้อย เพิ่มมาอีกค่ะ ทั้งหมด 4 ตัว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เจ้าช้างน้อยชูงวงของเด็กๆ เสร็จแล้วหรือยัง อย่าลืมนะคะ ส่งภาพมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ครูตาลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ